ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องมันมีอยู่ว่า ทำไมวิบากกรรม เจ้ากรรมนายเวร สัตว์นรก ความอาฆาตแค้นชิงชังทั้งหลาย ถึงตามมาหาโยมได้ ว่าบ้านโยมอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ หมู่บ้านตำบลนั้น ตำบลนี้ เลขที่เท่านั้นเท่านี้ เป็นญาติพี่น้องไอ้คนนั้นคนนี้ แล้วตามมาดักถูก เคยรู้ไหม ว่ามันรู้ได้ยังไง มันไปดูทะเบียนราษฎร์โยมหรือเปล่า โยมรู้ไหม ถ้าโยมไม่รู้ ต้องรู้ไว้ในตอนนี้ เพราะต่อไปนรกมันจะแตก เมื่อนรกแตกแล้ว ตอนนี้สิ่งที่โยมทำกรรมอะไรไว้ มีเวรพยาบาทกับใครผู้ใดเอาไว้นั่นแล เขาจะตามมาหาทวงหนี้ของโยม โยมไม่เชื่อหรอก ฉันรู้ เมื่อโยมยังไม่เจอ ก็เลยไม่เชื่อ ไม่เจอก็ต้องมัดจำไปก่อน ก็ไม่มีใครว่านะ คำว่ามัดจำ ก็หมายถึงว่า สร้างบุญกุศลไว้ อย่าได้ประมาท อย่างน้อยก็ให้มีทาน คือการสละจากความตระหนี่ถี่เหนียว ไม่มีเงินมีทอง ก็เอากายเป็นทานได้ ทาน ไม่ได้บอกว่าต้องให้เงิน ให้สิ่งของอย่างเดียว แรงกายก็เป็นทานได้ ให้กำลังใจก็เป็นทานทั้งนั้น สิ่งใดที่ให้ด้วยใจแล้ว ไม่มีความเสียดายแล้ว ทำด้วยจิตใจที่ตั้งศรัทธาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นทาน รู้จักธรรมทานไหม ให้ทำแก่ผู้ใด ให้กำลังใจเขา เรียกเป็นธรรมทานอย่างหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองอย่างเดียว แต่บางคนมันชอบเสียเงิน เพราะไม่มีเวลา เวลาไม่มีเท่าเงินทอง คนจะสร้างคุณงามความดี มันสร้างได้ตลอดเวลา เพราะความดีก็คือบุญอย่างหนึ่ง สำเร็จด้วยการให้ทาน สำเร็จด้วยการรักษาศีล สำเร็จด้วยการภาวนาจิต เมื่อเราเข้าถึงศีล หรือทานได้บ่อยๆ มันจะเข้าถึงศีล เข้าถึงความเมตตา เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยนะ ว่าเจ้ากรรมนายเวร ดวงวิญญาณอาฆาตมาตร้ายพยาบาทนั้น จะตามหาโยมเจอเพราะอะไร เขาบอกว่า ไอ้พวกเวรกรรม ดวงวาสนาดวงตก หรือวิบากกรรมทั้งหลาย ที่โยมประสบเจอ หรือทุกข์ หรือเคราะห์ภัย ฉันถึงบอกว่า เจ้ากรรมนายเวร ไอ้ตัวนั้น มันอยู่ตรงไหน หน้าตามันเป็นยังไง เราก็บอกไม่ได้ พอบอกว่ามีทุกข์เหลือเกิน โอ้ เวรกรรมไอ้คนนี้ ไม่รู้ไปสร้างอะไรมา ไม่รู้ไอ้เจ้ากรรมนายเวร หน้าตามันเป็นยังไง ใช่ไหม นั้นก็บอกว่าไอ้มนุษย์ที่มันยังมีความอาฆาตพยาบาทคิดชั่วกันอยู่ไอ้ความคิดนั่นแหละโยมคิดชั่วไอ้พวกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นมันจะดึงดูดเข้ามาหาแต่เมื่อโยมดับความคิดได้ในขณะนั้นลักษณะเหมือนว่าโยมภาวนาพุทโธจนจิตโยมนิ่ง เป็นเอกัคคตารมณ์เป็นหนึ่งกับลมหายใจ แม้ผู้ร้ายเขาจะมาทำอะไรโยมเขาจะมองไม่เห็นโยมด้วยซ้ำเข้าใจไหม นั่นก็หมายถึงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นก็เพราะความคิดมันจึงเกิดอุปทานเกิดกรรม นั้นเขาถึงบอกว่าเมื่อมีโอกาสทุกครั้งที่จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ในศีลให้โยมนั้นขออโหสิกรรมซะ สิ่งนี้จะช่วยบรรเทาในกรรมที่โยมได้เคยสร้างไว้ กรรมในอดีตนั้นลบล้างไม่ได้ แต่สามารถทำกรรมดีให้มันมากได้ แล้วกรรมดีนั้นเมื่อมันมากเข้าแล้วมันก็จะเหนือกรรมนั้นเองคือมันทับไว้ถ้ากำลังแห่งกรรมในปัจจุบันมันน้อยกว่าไอ้กรรมในอดีตมันจะดึงดูดลงไปถ้ามันมีเสมอกันเมื่อไหร่เขาเรียกว่าบุคคลผู้นั้นอยู่อย่างประมาทเพราะอะไรก็ให้ผลเกิดขึ้นได้ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าไม่มีหลักประกันชีวิตเลย ดังนั้นเพราะความคิดความอุปทานนี้แลจึงทำให้เกิดวิบากกรรม นั้นจึงบอกว่าถ้าใครตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ในขณะนั้นถ้าโยมได้ระลึกถึงศีลก็ขอให้อโหสิกรรมขอขมากรรมที่เราได้เคยล่วงเกิน ในกายวาจาใจ ในกรรมชั่วอันใดก็ตามที่พลาดพลั้งประการใดที่รู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ตั้งใจในอดีตในภพชาติใดชาติหนึ่งก็ตามจนถึงในปัจจุบันนี้ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นประธานในบุญกุศลในครั้งนี้ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญกุศลอันนี้น้อมนำให้อดโทษ อาฆาตพยาบาททั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีเวรภัยขออโหสิกรรมกันไป ถ้าโยมทำได้แบบนี้ อย่างน้อยไฟโทสะที่เรามีมันจะน้อยลง เมื่อน้อยลงนี้เป็นการปิดอบายภูมิให้สัตว์นรกที่เราเคยสร้างเวรพยาบาทนั้นเขาก็จองเวรจองกรรมไม่ได้ เพราะอำนาจแห่งพยาบาทนั้นมันน้อย สิ่งเหล่านี้แลก็ขอให้โยมได้ตระหนักไว้ ญาติโยมเอ๋ยโปรดได้ทราบไว้เถอะบุญกรรมมีจริงบาปกรรมมี ยมบาลจดไม่มีจิตนี้เป็นผู้จด จดทุกวันคืออารมณ์เรื่องจริงแน่ จดทุกระเบียดนิ้ว บาปบุญคุณโทษบันทึกเข้าไว้ พอวิญญาณออกจากร่างไปมันก็ขยายออกมาใช้กรรมไป ถ้าเราทำดีก็ไปบังเกิดในสวรรค์ ทำชั่วก็ลงนรกไปแบบนี้ อาตมามาคิดดูว่าสวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดินก็คงไม่ใช่ ดูตัวอย่างที่เคยเล่าให้ญาติโยมฟัง ตาเล่งห้วยผูกคอตาย วิญญาณไปเข้ายายเผา ยายเผาเป็นคนไทยแท้ๆเกิดพูดภาษาจีนได้ ตอนนั้นอาตมาอยู่วัดพรหมบุรี อาตมาเป็นหมอไล่ผีแต่ไม่มีคาถาถ้าเป็นหมอผีไม่ต้องใช้คาถาทำปากขมุบขมิบ เทน้ำมนต์ราดส่งไป ผีจริงก็ร้องผีปลอมก็ร้อง พวกนี้โดนน้ำไม่ได้ร้องหมด อาตมาจับผีได้หมดแล้วจริงปลอมรู้หมด คนที่เป็นลมเพลมพัดไม่ต้องเสกคาถาหรอกเอาน้ำพ่นไปยังร้องเลย ร้องหวีดหวาดหวีดหวาด คนสติไม่ดีไม่ใช่อะไรหรอกคนไม่มีสติเขาสวดพานยักษ์กัน คนไม่มีสติดิ้นกันจะตายคนมีสติเขาเฉย นี่จำไว้มีสตินี้มีประโยชน์คนไม่มีสติผีเข้าเจ้าสิง มีคนมาตามอาตมาไป พอไปถึงยายเผาพูดภาษาจีน เลยต้องให้เรือไปตามตาแปะเลี่ยงเกียกไว้ผมเปียเป็นลุงเขยอาตมาให้มาเป็นล่าม เขาบอกไม่ต้องไล่เขาเขาอยู่กับห้วยเสียเท่าอยู่ตรงใกล้วัดพรหมบุรีนี่เอง อาตมาถามว่าห้วยเสียเท่าคือใครทำไมถึงไปอยู่กับห้วยเสียเท่า เขาบอกว่าชื่อหลวงตามดเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางพรหมนครอยู่เหนือตลาดปากบางนี่เองอยู่ด้วยกันสองคนขุดดินถมถนนทุกวันถ้าไม่ขุดดินเขาเฆี่ยนตี และห้วยเสียเท่าก็ขุดดินด้วย อาตมาได้ถามคนเฒ่าคนแก่ชื่อบัวเฮงอยู่ตลาดปากบางบอกว่า ห้วยเสียเท่ามีจริงชื่อสมภารมดอยู่วัดกลางเป็นสมภารวัดจะสร้างถาวรวัตถุของวัด แต่เงินทองถูกมัคคทายกโกงไปหมดไม่รู้จะทำอย่างไร เสียใจเลยผูกคอตาย นี่เห็นไหมสมภารผูกคอตายไม่ได้เคยเจริญกรรมฐานเลย ตายมาตั้งห้าหกสิบปีแล้วเดี๋ยวนี้ยังอยู่ ตาเล่งห้วยเล่าว่า อยู่กับห้วยเสียเท่าชื่อมดก็ตรงกัน อาตมาถามว่าอยู่ตรงไหนล่ะทานข้าวที่ไหนหรือมาทำไมล่ะ อัวมาบอกให้ลือไปบอกหลานสาวอัว ทำบุญไปให้อัวไม่ได้นะอย่าทำเลย แล้วกินที่ไหนล่ะ อัวกับห้วยเสียเท่าไปกินตามกองขยะ ที่เขาเอาเศษอาหารมาทิ้งกินกับหนอน อ้าวที่ดีๆทำไมไม่กินล่ะ ไม่มีใครให้กิน มีอีกพวกหนึ่งขุดถนนเหมือนกันแต่เขามีข้าวกินพวกอัวไม่มีข้าวกินต้องไปกินที่มันเหลือๆจึงจะได้กิน ไปบอกหลานสาวอัวชื่อเจียนะบอกว่าไม่ต้องทำบุญไปอัวไม่ได้ ถ้าหรืออยากทำบุญให้อัวนะ ห้วยเสียเท่ามดบอกกับอัวบอกให้ลูกหลานเจริญวิปัสสนาและอัวจะได้ อาตมาก็มาบอกเจ๊เจียว่าตาเล่งห้วยบอกให้เจริญกรรมฐานแต่กลับถูกว่าบ้าบอคอแตกเสียอีกตาเล่งห้วยบอกว่าที่อัวผูกคอตายนี่ไม่ใช่อะไร อาเจียไม่ให้เงินอัวกินยาฟินอัวกินวันละห้าบาท ตักน้ำให้ทำขนมขายไม่ตักให้ก็ไม่ให้อัวกินยาฟิน อัวก็เสียใจผูกคอตายตายไปแล้วก็ไม่มีใครให้กิน ห้วยเสียเท่าบอกให้ลูกหลานเจริญวิปัสสนาจึงจะได้ อาตมาถามห้วยเสียเท่าบวชเป็นสมภารเจ้าวัดทำไมไม่เจริญกรรมฐานมาผูกคอตาย เขาบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ อาตมาจดและจดจำไว้จนบัดนี้ อาตมาถามว่าหรืออยู่วัดไหนล่ะ อัวอยู่ตรงนี้เองอัวเห็นลือทุกวันลือเดินไปอัวก็ทักลือว่า อีไปไหนน่ะแต่ลือไม่พูดกับอัว อาตมาถามว่าขุดถนนที่ไหน ก็ชี้ไปตรงนั้นแต่ไม่เห็นมีถนนก็ได้ความว่าเราเดินไปตลาดบ้านเหนือบ้านใต้เขาเห็นเราหมดเขาทักแต่เราไม่รู้เรื่อง อาตมาถามต่อไปว่าหรือมีความจำเป็นอย่างไร เขาบอกว่า ถ้าถึงวันโกนวันพระเขาให้หยุดงานที่มานี่เป็นวันโกนหยุดงานแล้วเดี๋ยวอัวต้องรีบกลับเดี๋ยวเขาจับได้เขาตีอัว หนีมาบอกหน่อยเท่านั้นเอง และยายเผานั้นพอถึงวันโกนศาสตร์ก็พายเรือมาจอดที่ตลาดปากบางมีน้ำไหลเข้าทุ่ง ตอนนั้นชลประทานไม่มีไปจอดเรือตรงที่เขาผูกคอตายมาซื้อของจะไปกวนกระยาศาสตร์ตาเล่งห้วยบอกเขาให้หยุดงานอัวเลยกระโดดขึ้นเรือมาเลยมาเข้ายายเผาซึ่งนุ่งผ้าโจงกระเบนใส่เสื้อเตี่ยวพอผีออกแล้ว อาตมาบอก ยายเผาโอ้ย เจี๊ยปึง ฮอนะ ยายเผายังไม่รู้ เจี๊ยปึ้งเลย พูดจีนไม่ได้ อยู่บางสำโรง เขตสวี อำเภอท่ากุ้ง จังหวัดลพบุรี อาตมาอยากรู้ว่า ผีมีจริงไหม ก็เป็นหมอผีเสียเอง นี่เล่าให้ญาติโยมฟัง สรุปได้ความว่า การที่ฆ่าตัวตาย ผูกคอตาย ญาติพี่น้องทำบุญให้ไม่ได้ผลแน่ ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แผ่ส่วนกุศล จึงจะได้รับผล เพราะผีมาบอกอย่างนี้ โยมจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่เป็นไร ก็นึกว่าทำวิปัสสนากรรมฐานไป ก็จะได้รับผลว่าบุญบาปมีจริง นรกสวรรค์มีจริง หรือไม่ประการใด เหมือนคนเรือนจำในวันนี้ ไปกระตุกสายสร้อยเขาและเอาเท้าถีบ เพราะสร้อยเส้นใหญ่ เขาลืมไปแล้ว พอนั่งวิปัสสนาเข้า ก็ปวดคอ คอเขียว ปวดขา กำหนดปวดหนอปวดหนอ นึกถึงกรรมที่ตนทำไว้ ที่ได้ไปกระตุกสร้อยเขา พอนึกได้ปั๊บ ขออโหสิกรรมทันที ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ทำอีกแล้ว ปรากฏว่าหายปวดทันที นี่แสดงว่าเห็นกฎแห่งกรรมด้วยเวทนา ขอฝากญาติโยมไว้ด้วย มีพยานหลักฐาน เดี๋ยวนี้ออกจากเรือนจำไปแล้ว เป็นไทยแล้ว ทำตามตัวอย่างที่อาตมาพูดตรงกับใจเขา เขาบอกว่า หลวงพ่อที่พูดนี่ มันซึ้งใจ ผมคิดไว้แล้ว ออกไปนี่ต้องเอาธูปเทียนแพรไปอโหสิกรรมที่ได้ไปทำเขาไว้ แล้วจะไปบูชาพ่อแม่ หาลูกหาภรรยา ดำเนินงานกันต่อไป วันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการ ส่วนกุศล ท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญกุศล เจริญวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญกาย เวทนา จิต ธรรม ตั้งพิจารณาโดยปัญญา ตลอดกระทั่ง ยืนเดินนอนนั่ง จะคู้เหยียดขาทุกประการ ก็มีสติครบ รับรองได้เลยว่า ถ้าโยมทำถึงขึ้น ปิดประตูอบายได้เลย นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน โยมจะไม่ไปภูมินั้นอย่างแน่นอน เพราะเหตุใด เพราะอำนาจกิเลสทั้งหลาย โลภะ โทสะ โมหะเกิดขึ้น โยมก็กำหนดได้ ไม่มีโลภะ ขณะมีโลภะ ก็กำหนดโลภะหายไป จิตวิญญาณตายขณะมีโลภะตายไปเป็นเปรตกำลังมีโทสะตายไปขณะนั้นลงนรก มีโมหะรวบรวมอยู่ในจิตใจไว้มากต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน ถ้ามีสติปัฏฐานสี่มีสติสัมปชัญญะดีอบายภูมิก็ไม่ต้องไปปิดนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทางอายตนะธาตุอินทรีย์ดังที่กล่าวมาแล้วนี้ทุกประการ ขอกุศลที่ญาติโยมได้บำเพ็ญไปแล้ว สองถึงสาม วาระที่ผ่านมาจงเป็นพลวปัจจัยดลบันดาลย้อนกลับเป็นบุญกุศลให้ญาติโยมทั้งหลายประสบสุขสันต์นิรันดรทุกท่านและจงพยายามก้าวหน้าผ่านเกาะแก่งทุรกันดารผ่านอุปสรรคถึงฝั่งฟากคือพระนิพพานโดยทั่วหน้ากันณโอกาสบัดนี้เทอญ